สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูทิพวรรณศรีแพงพงศ์หรือครูแนนนะคะ วันนี้เราเรียนวิชาภาษาไทยกันนะคะ เรื่องมาตราตัวสะกด แม่เกย แม่กบ แม่กบนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ หมายถึงพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระ และมีเสียงผสมเข้ากับสระนะคะ มาตราตัวสะกดมีอยู่แปดแม่นะคะ ได้แก่ แม่กง แม่กล แม่กลม แม่กก แม่กด แม่กบ แม่เกย และแม่เกิลนะคะ ในนี้เราจะไม่ได้รวมมาตราแม่กอกาเข้าไปด้วยนะคะ ถ้ารวมแล้วเราก็จะมีมาตราตัวสะกดเป็นเก้ามาตรานะคะ แต่วันนี้เราจะมาเรียนเพียงสามมาตรานะคะ ก็คือ แม่เกย แม่กก แล้วก็แม่กบค่ะ แม่เกยนะคะ คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงยอนะคะ มาตราแม่เกยเนี่ยก็คือมาตราที่ตัวสะกดตรงตามมาตราเลยนะคะ เรามาดูคำที่สะกดด้วยแม่เกยกันดีกว่านะคะ เอย คุย สวย พลาย อร่อย กระต่าย หลายสี อ่านักเรียนสังเกตนะคะ คุณครูทำตัวสีแดงที่ตัวสะกดของทุกคำเลย ก็คือตัวยอยักษ์ ออกเสียงยอนะคะ ตรงตามมาตราตัวสะกดนะคะ อ่ะดูคำที่สะกดด้วยแม่เกย แล้วพอเราแจกลูกสะกดคำนะคะ จะสะกดอย่างไร คำแรก เอย อ เอยอ เอย อ เอยอ เอย คำต่อไปนะคะ คุย คอ อุ ยอ คุย คอ อุ ยอ คุย แล้วก็คำที่สามค่ะ สวย สอ อัว ยอ สวย สอ อัว ยอ สวย นักเรียนสังเกตสังเกตนะคะ ตามที่คุณครูบอกก็คือ แม่เกยมียอยักษ์เป็นตัวสะกดออกเสียงยอนะคะ ตัวสะกดตรงตามมาตราเลยก็คือยอยักษ์นะคะ สะกดด้วยยอยักษ์ออกเสียงยอนะคะ ต่อไปเรามาดูแม่กกกันดีกว่า แม่กกนะคะก็คือคำที่มีพยัญชนะกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังเป็นตัวสะกดนะคะเวลาเราออกเสียงจะอ่านออกเสียงกอ นักเรียนสังเกตนะคะแม่กก จะมี ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราจะไม่เหมือนแม่เกยนะคะแม่เกยเนี่ยก็คือเขามีตัวเดียวโดดๆเลยเพราะฉะนั้นเขาก็จะตรงตามมาตราแต่แม่กกเนี่ยเห็นไหมคะเขามีพยัญชนะหลายตัวเลยเพราะฉะนั้นเราก็จะแบ่งได้เป็นสองอย่างคือตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราก็คือแม่กกเนี่ยนะคะก็คือกอไก่นะคะแม่กก กอไก่ตรงเลยนะคะส่วนพยัญชนะตัวที่เหลือ นะคะเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงกอ เห็นไหมคะรูปมันไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดเลยที่เป็นแม่กก คำที่สะกดด้วยพยัญชนะเหล่านี้นะคะถ้าเป็นขอขวดกับคอคน ปัจจุบันเราจะไม่พบแล้วนะคะเราจะพบแค่ขอไข่คอควายแล้วก็คอระฆังเดี๋ยวเรามาดูคำนะคะที่สะกดด้วยแม่กกกัน อ่ะจะมีคำว่าอะไรบ้างมาดูเลยค่ะ ผัก โหก เมฆ พวก โยกเยก โชค เลข นักเรียนสังเกตนะคะมีทั้งตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรานะคะเห็นไหมคะ ครูทำสีแดงไว้ให้ดู ไว้ให้สังเกตง่ายๆนะคะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างคำมาแจกลูกสะกดคำดูว่า อันไหนตรงตามมาตราตัวสะกด นะคะตัวไหนไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดเอามาดูคำแรกกัน คำแรกคำว่าผัก ผออะกอผัก ผออะกอผัก อ่ะคำนี้ตัวสะกดตรงตามมาตราหรือไม่ตรงตามมาตราเอ่ยนักเรียนลองบอกคุณครูสิคะ ตรงไหมหรือไม่ตรง ตรงนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสะกดด้วยกอไก่ออกเสียงกอเห็นไหมคะ ตรงเลยแม่กก อ่ะเดี๋ยวมาดูคำต่อไป คำว่าโชค ชอโอกอโชค ชอโอกอโช ค นักเรียนบอกสิคะคำนี้ตรงตัวสะกดตรงตามมาตราหรือว่าไม่ตรงตามมาตรา ไม่ตรง ไม่ตรงยังไงอ่ะเรามาดูกัน ไม่ตรงเพราะว่าคำว่าโชคนะคะ สะกดด้วยคอควาย แต่ออกเสียงกอ นะคะ มาตราแม่กก สะกดด้วยพยัญชนะคอควาย ออกเสียงกอ นะคะ ก็คือพยัญชนะไม่ตรงตามมาตราตัวสะกด เอาลองมาดูอีกคำหนึ่งนะคะ คำว่าเลข ลอเอกอเลข ลอเอกอเลข อ่ะนักเรียนบอกสิคะ ตรงตามมาตราหรือไม่ตรง ไม่ตรงเนาะ ไม่ตรงยังไง อ้าวเช่นเคยเลย ดูสิ คำว่าเลข เห็นไหมคะ สะกดด้วยขอไข่ ออกเสียงกอ นักเรียนดูดีๆนะคะ แม่กก สะกดด้วยขอไข่ ออกเสียงกอ เพราะฉะนั้นตัวสะกดอันนี้นะคะ ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา นะคะ ต่อไปเรามาดูมาตราตัวสะกดต่อไปดีกว่านะคะ มาตราตัวสะกดแม่กบนะคะ ก็คือคำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน แล้วก็พอสำเภาเป็นตัวสะกดนะคะ คำที่มีพยัญชนะเหล่านี้สะกดนะคะ จะออกเสียงบอ เหมือนแม่กบเลยนะคะ ก็คือจะแยกออกเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราและตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราแม่กบ ถ้านักเรียนเห็นปุ๊บใช่เลย ก็คือบอใบไม้นะคะ ออกเสียงบอ นะคะ ตรงกัน แต่ถ้าเป็นพยัญชนะอีกสี่ตัวที่เหลือ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา เป็นตัวสะกด ไม่ตรงตามมาตรานะคะ คือสะกด สีตัวนี้แต่ออกเสียงบอ นะ มันไม่ตรงกัน เดี๋ยวมาดูคำที่สะกดด้วยแม่กบกันดูนะคะ คุณครูยกตัวอย่างบางส่วนมาให้ดู มีคำว่า ชอบ อบ เสียบ เก็บ ภาพ ลาบ แล้วก็ยีราฟ ลาบมาจากคำว่าโชคลาภนะคะนักเรียน โชคลาภไม่ใช่ลาบน้ำตกข้าวเหนียวนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะลองแยก คำนะคะ แจกลูกสะกดคำให้นักเรียนดูสักสามคำนะคะ แล้วนักเรียนลองมาดู ตอบคุณครูว่า เอ๊ะคำนี้เนี่ยตัวสะกดตรงตามมาตราหรือไม่ตรงตามมาตรานะคะ เอามาดูคำแรกกัน คำแรกคำว่าชอบ ชอ อบอ ชอบ ชอ อบอ ชอบ อันนี้ตรงตัวสะกดตรงหรือไม่ตรงตามมาตราคะนักเรียน ตรงไม่ตรง ตรงนะคะ ก็คือแม่กบ สะกดด้วยบอใบไม้ ออกเสียงบอ นะคะ ตรงเลย เห็นปุ๊บใช่เลยเนี่ยแม่กบ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูคำต่อไป คำว่าภาพ พอ อา บอ ภาพ พอ อา บอ ภาพ อันนี้ตัวสะกดตรงตามมาตราหรือไม่ตรงตามมาตราคะนักเรียน ติ๊กตอก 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 ไม่ตรงนะคะ สังเกตยังไง อ่ะคำว่าภาพนะคะ สะกดด้วยพอพาน ออกเสียงบอ เห็นไหมคะ ไม่ตรงกันเหมือนกับคำนี้ คำนี้ตรง คำนี้ไม่ตรง เห็นไหมคะ สะกดพอพาน ออกเสียงบอ นะคะ ก็คือพยัญชนะตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา อ่ะมาดูอีกคำหนึ่ง ลองอีกคำหนึ่งเนาะ คำสุดท้าย คำว่า ลาบ ลอ อา บอ ลาบ ลอ อา บอ ลาบ อ้าว คำนี้ลองบอกสิคะ ตัวสะกดตรงตามมาตราหรือว่าไม่ตรงตามมาตราคะ ตอบได้ไหมคะ ไม่ตรงตามมาตรานะคะอ่ะดูสังเกตคำว่าลาบค่ะ สะกดด้วยพอสำเภา ออกเสียงบอ เห็นไหมคะ ไม่ตรงเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้สะกดด้วยบอใบไม้ มันสะกดด้วยพอสำเภา แต่ออกเสียงบอ เพราะฉะนั้นตัวสะกดตัวนี้ก็เลยไม่ตรงตามมาตรานะคะอ่ะหวังว่านักเรียนนะคะ คงจะเข้าใจกับแม่เกย แม่กก แล้วก็แม่กบนะคะ ตามที่คุณครูยกตัวอย่างให้ฟัง นักเรียนสามารถทบทวนนะคะ ดูอีกหลายรอบก็ได้ ถ้ายังไม่เข้าใจ หรือถ้าจะดูเพิ่มเติมนะคะ นักเรียนสามารถดูได้ในหนังสือภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในหน้า สี่สิบห้า นะคะ จะมีการอ่านคำและสังเกตตัวสะกด ก็จะมีแม่เกย แม่กก แม่กบนะคะ มีคำมาให้นักเรียนศึกษาเพิ่มเติม เราก็ดูสังเกตนะคะว่าตัวพยัญชนะที่มาสะกดเนี่ย มันตรงตามมาตราหรือว่าไม่ตรงตามมาตรานะคะ สำหรับวันนี้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย